ทุกคนเอ้ยยังเนี่ยทำไมหนึ่งสองสามสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็มาเก็บตกจากเมื่อวันก่อน
ใช่
ที่เราถ่ายตอนเดินไม่ได้เพราะว่าของมันเยอะมากแบบเยอะจริง
ใช่แล้ว
วันนั้นก็ซื้อไปตั้งหลายต้นก็จริงๆถ้าเป็นไปได้ก็จะเอาคลิปสองคลิปนี้มารวมกันเว้ยหรือว่าแยกคลิปไปเลยดีวะ
รวมก็ได้
เออนี่มากับคนเดิมเรียนต้นไม้แห่ง แห่งย่าน
ย่านอะไร
ย่านอะไรวะที่อยู่ไหนวะ
ย่านน้องแขม
ย่านหนองแขมให้พี่อยู่หนองแขม
ใช่
ใช่แล้วก็ยังอยู่ที่เดิมมาเมื่อสองวันก่อนก็คือคนไม่มีเลยวันนี้ก็คือ คนเต็มไปหมด
แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะถึงขั้นเสี่ยงขนาดนั้น
ใช่ก็ คนไม่แน่นเลยเรื่องคนไม่แน่นเนี่ยแล้วเดี๋ยววันนี้แบบตั้งใจว่าจะมาซื้อชวนชมด่างกลับบ้านไปด้วยวันนั้นเจอร้านหนึ่งแล้วแบบ ชอบรู้สึกว่าชอบแต่ไม่รู้ว่ามันจะดีว่าแต่รู้สึกชอบนี่นี่นี่คนเยอะไม่ไม่เยอะมากแต่ก็เยอะนี่แบบมันเหมือนว่าว่าวันนี้มันเป็นวันที่ต้นไม้ลงใช่ไหมพี่
ใช่ใช่วันเสาร์
ใช่ด้วยความที่ว่าวันนี้มันเป็นวันเสาร์เว้ยต้นไม้ร้านหลายๆต้นไม้อะมันจะเอาต้นไม้มาลงกันวันนี้เว้ยแล้วก็ คนก็น่าจะมาดูกันวันนี้ด้วยมั้ง นี่อันนี้ร้านเก่าที่วันดูวันนั้น เฮ้ยชวนชมด่างว่ะถามถามราคา โทษครับ ชวนชมด่างนี่เท่าไหร่ครับ หกร้อยห้าสิบหรอ
ข้างหลังอะไรที่มึงซื้ออะซื้อมอสอะ
ไม่ไม่ใช่ใช่ใช่ซื้อผิดมอสวันนั้นแหละแต่วงว่าต้นนั้นต่ำกว่าสามร้อยป่ะ
จะซื้อมอสใช่เหรอ
อ๋อ ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาดูเดี๋ยวซื้อมอสกลับมาดูฮะ แบบขั้นตอนการซื้อต้นไม้อะจริงๆมันไม่ยากเลยเว้ยเราแค่ต้องเดินหลายๆร้านเก็บข้อมูลร้านไหนถูกสุดดีสุดเอานั้นแหละ
ใช่
จริงๆวันนี้มันเอาจริงๆมันก็แอบแน่นนะเดินเดินมานิดนึงก็เดินมาร้านนึงคนเต็มไปหมดเลยอะ
ถ้าเทียบกับวันก่อนที่มาคือวันก่อนไม่มีคนเลย
ใช่เอ้ยมึงเปลี่ยนใจแล้วกูเอาคลิปวันนี้วันเดียวดีกว่า วันนี้ดูแบบพูดปรือว่ะ นี่เออวันนั้นเราก็ซื้อต้นนี้ไป น่ารัก นี่นี่ร้านข้างหน้านี้ก็จะเป็นร้านที่เราตั้งใจจะมาซื้อแล้วกับป้าก็ ป้าเขาเหมือนแบบขายขายถูกกว่าแล้วก็ต้นใหญ่กว่าหลายๆร้านด้วยวันนั้นเราซื้ออินเดียด่างไปอ่ะต้นแบบใหญ่กว่าต้องเยอะเลยเนาะแต่ขายแบบราคาเท่ากับต้นน้อยเลยนี่ร้านนี้อันนี้
ใช่
ได้มาแล้ว ชวนชมด่างซื้อไปฝากแม่ อยากได้เองด้วยหนึ่ง เออมันมันก็สวยอีกแบบนึงนะ
สวยแบบใช่แปลกมันเหมือนลายหินอ่อนอะ
ใช่ปกติที่บ้านอ่ะเลี้ยงชวนชมอยู่แล้วแล้วก็ แล้วก็เกือบเหยียบต้นไม้ <laughs> แล้วก็ชวนชมอ่ะมันแบบว่าใหญ่แล้วแล้วมันก็แบบมันเหมือนมันยืนต้นด้วยตัวเองได้แล้วป่ะ
ใช่ใช่
แบบมันไม่ต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
คอยอะไรเยอะแยะ
เออใช่มันก็รู้สึกไม่ตื่นเต้น
ใช่
ก็เลยแบบมาซื้อต้นใหม่นี่ น่ารัก วันนั้นนะพี่เราถ่ายรูปกันแล้วใช่ป่ะแต่รูปภาพมันออกมาไม่ค่อยดีเว้ยถ่ายไหม
อย่าเลย
เฮ้ยถ่ายใหม่ดี ซื้อของเสร็จแล้วทุกคน <laughs> ฮะ ยังไม่ออกรถหรอชิวๆนี่เราได้น้ำแดงน้ำแดงน้ำแดงโซดา
น้ำแดงโซดา
น้ำแดงโซดามาด้วย
น้ำมะดาวโซแดง
น้ำแดงโซดา นี่น้ำแดงโซดาร้านนี้คือเป็นร้านที่ถ้ามาคือต้องกินเว้ยแล้วก็ขนมชนิดหนึ่ง
ทิ้งไหนได้บ้างเนี่ย
ชื่อว่าบูกี้ ทิ้งทิ้งไหน ไม่รู้อ่ะโยนไปที่ข้างล่างเลยนี่คือบุกี้ของเรา เสียงแรงมันแรงไปเปล่าวะไม่หรอกนะนี่
ไม่หรอก
จริงๆคือตอนเรากินครั้งหนึ่งแล้วตอนนั้นเรากินครั้งหนึ่งแล้วแล้วมันก็แบบ ตราตรึงใจ
อร่อยเกิน
นี่แพ็กเกจดูดีน่ารักมาแกะนี่คือบุกี้ของเราอ่ะเลือก
เอาวันนี้เลย
เฮ้ยไม่ได้ดีแบ่งกัน
อ๋ออ๋ออ๋อ